สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ lala4.com วันนี้เรากลับมาในตอนของ Web Developer Toolbar Web Developer Toolbar ก็เป็น add-on ของ Firefox นะคะ ซึ่งสามารถหาดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์ที่จะดาวน์โหลด tool ตัวนี้เอาไว้ข้างล่างให้ละกัน เผื่อว่าใครจะไปลองดาวน์โหลดมาใช้ดู เพราะว่า addon ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้น CSS อยู่ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัว CSS คืออะไรนะ ก็ติดตามไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วเราก็ค่อยๆสอนกันไปเรื่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้กัน เรียนรู้ไปพร้อมกัน ยกตัวอย่าง ว่า tool ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เรามาดูในส่วนของตัวที่เกี่ยวกับ CSS ก่อนเลย เมื่อเราต้องการที่จะดูว่าในแต่ละเว็บไซต์ที่ใช้ตัว CSS เนี่ยเขาเขียนกันยังไง หรือว่าเขามีโครงสร้างแบบไหนที่ไม่เหมือนของเรา แล้วมันทำให้เว็บของเขาดูดีกว่าเรา เราก็สามารถที่จะเข้าไป view source ได้ โดยไปที่ CSS แล้วก็ view CSS หรือว่าเป็น Command Shift C ได้ ถ้าเป็นใน Windows ก็เป็น Control Shift C นะคะ เสร็จแล้ว ตัว ข้อมูลที่เป็น โค้ด CSS เนี่ยก็จะ เอาออกมาให้เราเห็น ซึ่ง เขาก็จะบอกไว้เลยว่าใครเป็น คน เขียนตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ชื่อของ ธีมตัวนี้ชื่ออะไร แล้วมาจากเว็บอะไร นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังจะเอาตัว CSS ที่กำกับของเว็บเพจหน้านี้ออกไปได้ โดยการที่ไปคลิก CSS Disable Style แล้วก็คลิก All Style เราก็จะเห็นเป็นคอนเทนต์ล้วนๆว่าเป็นยังไง ซึ่งมันก็จะดูเละไปเละมา เพราะว่ามันไม่มีตัว โค้ด CSS มาควบคุมแล้ว สำหรับในฟังก์ชันตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะให้เราเข้าไป add ตัว ที่เป็น CSS ของสไตล์ใน สไตล์อื่น สมมุติเรามี โค้ดอีกชุดหนึ่งที่เราเพิ่งเขียนเสร็จ เราอยากรู้ว่าถ้ามันลองมาปรับใช้ในตัวนี้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง หรือว่าโค้ดตัวนี้เราเพิ่งดาวน์โหลดมา แล้วมันจะใช้กับของเก่าได้ไหม เราก็สามารถเข้าไปที่ CSS add user style sheet นะคะ เราก็ นำตัวที่เราดาวน์โหลดมา สังเกตการเปลี่ยนแปลงดีๆนะคะ มันอาจจะ อย่างเช่นตอนนี้ พอเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย อย่าง title เนี่ยก็จะกลายมาเป็นอยู่ตรงกลาง เพราะว่า มันถูกกำหนด ให้อยู่ตรงกลางในส่วนของชีตสไตล์ตัวใหม่ตัวนี้ แล้วก็ตัวอักษรก็จะเปลี่ยนสี การจัดรูปแบบก็จะเปลี่ยนไป โครงสร้างหรือว่า layout เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะ ลอง edit เหมือนกับว่า ลองใส่สีหรือว่าใส่ โค้ดที่เราคิดว่า เอ๊ะ สีนี้อาจจะเหมาะกว่าหรือเปล่า ก็ลองใส่ดูได้ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้โชว์ให้ดู อาจจะโชว์ให้ดูตรงที่มันเป็นส่วน add-on อีกตัวหนึ่ง สำหรับถ้าเกิดเว็บไหนเนี่ยมีรูปภาพเราก็สามารถที่จะ เข้าไปดูว่ารูปภาพนั้นอะไซส์เท่าไหร่ แล้วก็ ขนาดที่แท้จริงของรูปภาพนั้นอะขนาดเท่าไหร่ สำหรับ ในหน้านี้นะคะจะมีรูปภาพอยู่ที่ตรง Minitab ที่เป็น tool ที่เป็น menu bar ตรงนี้นะคะ ลองสังเกตดูว่าเวลา เราเอาเมาส์เข้าไปเนี่ยจะเป็น เหมือนกับกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นส่วนหนึ่งของในหน้าเว็บเพจนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำมาจากรูปภาพ ถ้าเราเอารูปภาพออก โอเค สังเกตดูนะว่าจะไม่มีแถบสี่เหลี่ยมขึ้นมา เพราะว่าแถบสี่เหลี่ยมนั้นทำมาจากรูปภาพ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่น่าพลาดก็คือในส่วนของ information ที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับว่า div ตัวนี้ กำหนดด้วย div ที่มีชื่อว่าอะไร หรือว่าอยู่ในคลาสอะไร แล้วก็ มีตัวอักษรที่ใช้ฟอนต์เป็นแบบไหน อย่างถ้าเราอยากรู้ว่า title ตัวนี้ใช้ฟอนต์อะไร เราก็สามารถเข้าไปคลิกได้ เขาจะบอกมาเลยก็เป็น Verdana Arial นะ แล้วก็ มีฟอนต์ที่เป็น font size ให้ดูด้วย แล้วก็มีในส่วนของ ชื่อว่าอยู่ใน div อะไร แล้วก็ มี children หรือไม่ ก็คือตัวนี้ไม่มี สำหรับที่มันเป็น children ตัวนี้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ source CSS ซึ่งเราต้องไปเรียนรู้กันในต่อๆไป หลังจากตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะสอดเข้าไปเลย ก็จะให้เห็นว่าถ้าเป็น header อย่างเงี้ย เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขในส่วนของ header หรือว่าจะเป็น navigation หรือว่าจะเป็น post อย่างนี้เราก็จะเข้าไปแก้ไข source ได้ง่ายขึ้น สำหรับตัว addon ตัวต่อไปที่เราจะมาพูดถึงก็คงจะเป็นตัว Firebug โอเค นี่เราก็เปิดขึ้นมา ในอีก window หนึ่งเลยละกันจะได้เห็นได้ถนัด โอเค ให้สังเกตตัวที่ เราจะเปลี่ยนสี อย่างสีตอนนี้เป็นสีเทาก็คงจะเป็นในส่วนของตัว ที่มันเป็น title ตัวนี้นะ Thai Video Podcast ที่เป็นสีเทาเราเปลี่ยนให้เป็นสีแดงเลยละกัน โอเค เราก็จะ เห็นเลยนะว่าตัวที่เป็นตัวอักษรเนี่ยจะกลายเป็นสีแดง แล้วก็ตรงนี้จะไม่ส่งผลกับคอนเทนต์ที่ในหน้าเว็บของเราจริงๆนะคะ คือมันแค่ลองเปลี่ยนให้เราดูเฉยๆ ถ้าเรา refresh ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลับ มาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งมันก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็ว ไม่ทำให้ คุณต้องเสียเวลากลับไปแก้ใหม่ เอ๊ะไม่ดีกลับไป แล้วก็ลองทำไปเรื่อยๆ หาสีที่เราชอบ แล้วก็หา layout ที่เราถูกใจ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนแค่เว็บนี้เว็บเดียว คือ คุณสามารถที่จะลองเข้าไปดู โค้ดของทุกเว็บ แล้วก็ลองเปลี่ยน layout ของทุกเว็บ ซึ่งมันก็จะไม่ส่งผลอะไรต่อเว็บเขาทั้งนั้นนะคะ ก็ ตรงนี้คือเราสามารถที่จะมีไว้เพื่อที่จะศึกษาว่าคนอื่นเขาทำกันยังไง มีเทคนิคอะไร ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัว X-ray นะคะ มันก็จะไปเข้าไปข้างในลึกว่าส่วนของ title ตัวนี้มันเป็น class หรือว่ามันเป็นอะไร แล้วก็ใช้ div อยู่ในส่วนไหนนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เรียนไปถึง addon 3 ตัวด้วยกัน ก็คือตัว Web Developer Toolbar Firebug แล้วก็ X-Ray ก็ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังรับชม ถ้ายังไงติชมมาได้ แล้วก็ถ้าอยากจะเสนออะไรเข้ามาก็เสนอมาได้ ถ้าไม่เกินความสามารถเราก็จะหาความรู้ตรงนั้นมาเพื่อที่จะแชร์กันนะคะ